สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมเห็นรถพี่เอนะครับ นี่ครับรถพี่เอนะครับ ทำอะไร ยังไง คือเป็นจังซี่ นะครับ ที่ผมเห็นนี่ไม่มีเครื่องนะครับท่านผู้ชมโอ้ไปบ่ได้เลยครับตอนนี้ ทางนี้ไปไม่ได้ครับ ที่ผมเห็นไม่มีเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดู มันเป็นอย่างส่วนของผมก็เข้ามาเอายางครับ นี่ก็ร่องรอยของเบอร์10เข้ามาว่างหันหมุนออกไปทายว่าทันนะครับ อยู่ที่บริษัทนะครับตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนอกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไป ชม นะครับ หม้อน้ำเข้ามาอยู่พี่ท่านผู้ชม นะครับหม้อพักนะครับหม้อพักหม้อน้ำ สายเกียร์ นี่เป็นอย่างเนี้ย สายเกียร์นะครับสายพาน นี่เป็นอย่างวะ อาการหนักเด้อเนี่ย นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ เข้าไปได้บ่ นี่อย่างเนี่ย ปอกลูกปืนบ่คืออย่างปอกชาบบ่ นี่แตกนะครับแตก ไม่มีเครื่องนะครับแม่ง ของพี่ยกเครื่องวะเฮ้อโอ้แต่ลมครับ นี่ครับ รถพี่เอนะครับเป็นอะไรนะครับ น่าจะได้ทำเครื่องใหม่พาเครื่องใหม่บ่นี่ไหม นะครับ นี่เกียร์ ใหญ่นะครับเกียร์นี่ครับ ยกเกียร์ลงมาเบิดเลยนะครับ คิวเดี๋ยวพี่น้อง ดูนะครับ ตอนนี้สร้างไปใส่ปะ ป้าเทงในที่เอาเขาได้ปะนะ มั่งคักมั่งเนี่ยปะนะ มี จระเข้ตัวหนึ่งนะครับนอนอยู่ข้างล่าง น่าจะ ไว้ถ่ายยกเกียร์ ผมเจอของกินอีก นะครับน่าจะกินได้นะครับเอาเลย <laughs> นี่มีแผ่นคลัตช์ครับแผ่นคลัตช์อยู่ตรงนี้นะครับ คลัตช์ยังเหลือเยอะนะครับ แผ่นคลัตช์หางก็ ถอดไว้ข้างหลัง ได้ยินข่าวนะครับว่า น่าจะชาร์ปนะครับ ชาร์ปละลายนะครับความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นดูต่อดูครับ มันก็เลย เฮ็ดให้เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ไม่ใช่ว่าพี่เอเป็นคนทำนะ มันก็สะสมมาตั้งหลายคนแล้วนะครับ แล้วก็มันมาพังอยู่กับพี่เอนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้พังเลยหรอกมันก็ขี่ได้นะครับ มันเห็นพี่เอบอกว่าน่าจะ เป็นตัวดูดน้ำมันเครื่องนะครับมันไม่ดูดว่าอย่างนี้แหละผมได้ยินว่าอย่างนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ฮ้อนแดดแท้ท่านผู้ชม นะครับ ตัวดูดน้ำมันเครื่อง มันไม่ดูดนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับฮ้อนเอาไว้แล้ว เหี้ยแตก มันไม่ดูดครับแล้วก็ เขาก็เลยเอาเดี๋ยวเรามาคุยกันบนรถเนาะเรากันบนรถไป นี่นะครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่บนรถนะครับนี่ก็เป็น ร่องรอยของเบอร์10ผมว่าไปแท้ละผมถอยโยกเอาอยู่นี่แหละ ฟังบุญเสาเฮียนซะละ นี่ครับ ค่อยๆโยกครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันถนนใหญ่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้เดี๋ยวขอเอารถออกก่อน ไปกันเลยครับ โอ้ทีมงานคู่สกุลครับคุณ เดี๋ยวเราไปไล่กันครับไปกันเลยครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่บนถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกนะครับเรื่องรถของพี่ที่ผมถามพี่เนาะ ตอนนี้ก็ผมออกจากบริษัทนะครับเมื่อกี้ก็คือนั่นแหละครับบริษัทพวกผม มาเข้าบริษัทเอายางครับก็ทำความสะอาดรถนิดนึง อย่างเฮ้ยแห้งแท้ พี่เอบอกว่าสาเหตุทีแรกนะครับความร้อนมันขึ้นนะครับความร้อนขึ้นแกก็เลย ไปลงของกลับมา ช่างก็เลยบอกว่ามันดูดน้ำมันเครื่องตัวปั๊มดูดน้ำมันเครื่องบ่ นะครับ มันไม่ทำงานไม่เต็มที่ว่างั้นนะครับก็เลยจะ แกะออก นะครับพอแกะออก ทีนี้แกะท้องอ่างเลย ม้างท้องอ่างออกครับว่าสิเฮ็ดนี่อย่างสักอย่างนี่แหละยี่หันละ มันก็เลยเห็นเป็นเศษชาบนะครับเศษชาบตกลงมานะครับอยู่ในท้องอ่างนั่นแหละอยู่ข้างใน นะครับ มันก็เลยงานเข่าเลยครับเพิ่นก็เลยได้ลื้อออกเบิด เป็นอันนั้นอันนี้ล่ามไปโอ้บักคักเลย นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ก็คงสิบ่โดนนะครับคาดว่าอีกบ่โดนนะครับผมไม่เห็นพี่เอวิ่งน่าจะ 2-3 เที่ยวนี่แหละเพิ่งจะซ่อมนี่แหละครับ ตอนนี้ก็เอาเครื่องลงมาแล้วนะครับ 150,000ไม่อยู่ครับบอกไว้เลย นะครับ150,000ไม่อยู่ คิดว่าดิ คันได้รื้อออกแบบเนี้ยนะครับ ถ้าได้รื้อโอ้โห ถ้าได้รื้อผ่าเครื่องทำเครื่องอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า150,000ว่าอยู่ เผื่อๆมี2นะครับ ถ้าเป็นรถผมนะ อันนี้เว่าในความคิดผมนะ ซื้อเครื่องน้ำมันมาใส่เลยครับ200,000นะจบ นะครับ200,000คือจบเลย นะครับ เสียหนุโทรมาอย่างวะ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายเสียหนุแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะฟังด้วยเอาฟังด้วยกัน โอ้บอห้าเสียหนุแล้วบอกไปทัวร์ <laughs> นะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับมาต่อกันครับ เสียหนุโทรมาบอกคิดฮอดว่าท่านโอ้ยฉันน่ะ เพิ่นได้เล่นดากข่อยเพิ่นยามสันแล้วเสียหนุอ่ะ เอาเดียวใบตะดากเขาปั๊บหลดไว้ ฉันเนี้ย พอที่เปิดเอาซะซะน่ะให้มันเลี้ยวมันทัวว่าสิวางอีก <laughs> โอ้ยบอกแห้งบ่ได้เด้อพี่น้องหิวข้าวการลงไปซื้อแนวกินไว้ล่ะ
นั่นไหมข้าวเหนียวกินบ่
เซ่ โอ้เนี่ยเห็นแล้ว กันเดี๋ยวไปกินนู่นเด็ด นะครับ ถึงฮอดไซแล้วล่ะ ฮอดเรียงรถไอเอเนาะ นะครับก็ นั่นแหละครับถ้าเป็นผมผมก็จะเอาเครื่องน้ำมันมาใส่นะครับ ใส่เครื่องน้ำมันเรามีตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอาอย่างเดียวพี่น้องนะครับ ปัญหาอื่นไม่มีนะครับ ปัญหาที่ตามมานะครับ กับบ่มีดอก นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของใครของมันครับบางที่เฒ่าแก่เพิ่นก็อาจจะบ่มีเงินนะครับซ่อมเอาก็แสนกว่าพุ่นตัวแม่นบ่พวกเจ้าว่ายกเครื่องใหม่ก็200,000ซื้อเครื่องใหม่มาใส่ซื่อๆ นะครับ แต่ก็บ่รู้นำเพิ่นครับอันนี้ผมคิดซื่อๆดอก เป็นแค่ความคิด กระหลงป้องของผมนะครับ โอ้นำบ่ทันรถคู่สกุลเลยว่าหั่น รถดำเพิ่น 2-3 คันแต่คันงามๆว่าหั่น นี่ครับ ก็จะเดินทางไปใส่แป้งนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เข้าบริษัทไปเจอรถพี่เอล้างรถล้างอะไรเรียบร้อยนะครับ ออกมาก็จะไปใส่แป้งนะครับ ได้ใส่วะเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้ซีเรียส ว่าตั้งใจว่าสิไปส่งลูกส่งเมียเด้ แถวนี้ นะครับเอามานานแล้วครับเดี๋ยวยายด่า เดี๋ยวยายจมไปแห้งแล้วบัดนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม เดี๋ยวให้พี่เอซ่อมรถเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับเป็นอีหยังเนี่ย นะครับอาการรถ ที่ได้ซ่อมมันเป็นอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์พี่เอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้ผมก็คร่าวๆไปก่อนนะครับคร่าวๆน่าจะ งานใหญ่อยู่นะครับงานใหญ่งานสร้างอยู่พี่น้องงานสร้างผมว่างานสร้างละไป คันได้ยกเครื่องมาเครื่องมาอยู่วันนั้น นะครับ กันว่าชาร์ปนี่ความร้อนชาร์ปละลายอะไรประมาณนี้นี่โอ้หนักครับ ว่ารุดสองละเห็นจังเป็นจังรถไอ้ บริษัทหนึ่งอะผมเคยเห็นอยู่นะครับ ที่เพิ่นเห็นแต่ราคานั้นที่เขาทำ200,000 กว่าบาทนั่นเขาทำในศูนย์นะครับแต่นี่เราให้ช่างมาทำข้างนอกนะครับไม่รู้ว่าจะได้ถือได้แพงเท่าไหร่นะครับก็บ่รู้คือกันนะครับเดี๋ยวพ่อพี่เอนะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พี่เอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งตั้มเด้อนะครับถ้าผมบอกยังถือยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ